สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวเกม ROX นะครับผมที่เพื่อนๆรอคอยมานานแสนนานครับตอนนี้ก็ใกล้มากๆแล้วนะครับที่จะเปิดให้เล่นแบบเต็มๆนั่นเองนะครับผมโอเคฮะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเกม interface หรืออะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องบอกก่อนครับว่าทาง ROX เนี่ยเขาก็มีเป็นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับซึ่ง การลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมนะก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นรับบัตร Google Pay นะครับมูลค่า ห้าสิบ เหรียญนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับอย่างเช่น iPad Pro AirPods Pro Apple Watch ห้า หรือ MacBook Pro อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปร่วมเล่นร่วมลุ้นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะนะฮะเกมก็จะเปิดประมาณกลางปีนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเขามีสโลแกนของเกมว่า Together We Rock ด้วยนะครับผมอ่า Rock แบบ ROX ครับนะก็สุดยอดไปเลยนะฮะโอเคฮะก็พูดเรื่องลงทะเบียนเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับ เอาละเราเริ่มดูจากหน้าของการสร้างตัวละครก่อนละกันนะครับนี่เดี๋ยวผมลองกดที่สร้างตัวละครใหม่ให้ดูเลยนะจริงๆผมก็แอบเล่นไปแล้วนะฮะอ่ะโอเคฮะนี่ครับน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับการสร้างตัวละครนะเราก็สามารถที่จะเลือกเพศได้นะครับว่าจะต้องการเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้นะครับนี่มันก็เดินมาแบบน่ารักมากเลยนะเออนะครับแล้วก็ด้านขวานะครับเราก็จะสามารถเลือกทรงผมต่างๆได้ครับนี่หมุนตัวดูได้ด้วยนะฮะเออเนี่ยเห็นไหมใครอยากได้แบบหมวยหน้าม้าอะไรก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ทรงผมอื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องแบบไปทำ quest หรือว่าทำ achievement ต่างๆในเกมก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกพวกทรงผมที่มันถูกล็อกอยู่ได้นะครับต้องบอกเลยว่าทรงผมเยอะมากนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีผมได้ด้วยตามที่เราต้องการนะฮะโอเค อย่างนี้เลยนะฮะดูเจ๋งมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับนี่มาเฟี้ยวๆเปลี่ยนสีผมนะสีผมก็เหมือนกันนะครับก็คือบางสีเนี่ยที่มันเป็นสีแบบสีชมพูอ่อนสีอะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องไปปลดล็อกในเกมก่อนนั่นเองนะครับอ่ะ ใส่ชื่อนะครับ junqko ซ่าไปเลย โอเคฮะอันนี้ที่ผมเล่นอยู่เป็น closed beta เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยว open beta ต้องมาเล่นกันใหม่นะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะนี่มีทำหัวใจให้ด้วยนะฮะก็จะเป็นการเลือกส่วนตานั่นเองนะครับนี่เลือกตาได้นะครับผมตาก็มีหลายแบบครับมีแบบที่เราจะต้องไปปลดในเกมก่อนด้วยนะฮะเจ๋งๆเท่ๆเพียบเลยนะฮะแล้วก็เลือกสีได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนะแค่นี้ครับเลือกทรงผมเลือกดวงตาเราก็สามารถเริ่มเกมได้เลยครับผม เอาละเรามาดูในส่วนของเรื่องอาชีพกันดีกว่านะครับผมอาชีพแรกก็คือ Swordsman นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Knight ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อาชีพที่สองครับ Acolyte นั่นเองนะครับผมเปลี่ยนคลาสเป็น Priest ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Mage ครับผมก็เปลี่ยนคลาสนะครับก็จะเป็น Wizard นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็น Thief นะครับผมเปลี่ยนคลาสเป็น Assassin ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Archer ครับผมเปลี่ยนคลาสได้เป็น Hunter ครับผมและสุดท้ายครับ Merchant นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น Blacksmith นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเริ่มมานะครับผมก็จะเป็น Novice นะครับแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเปลี่ยนคลาสได้ในเกมนั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกจากการเปลี่ยนคลาสเนี่ยก็สามารถดู skill ต่างๆตรงนี้ได้ด้วยนะครับสามารถทดลองสกง skill ก่อนได้นั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่ามีหลากหลายอาชีพมากๆนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะมีอาชีพแยกย่อยออกมาด้วยนะครับเห็นไหมครับว่ามันยังเขียนว่า not unlock อยู่นะครับก็รอลุ้นครับว่า Open Beta เนี่ยจะมีอีกสายหนึ่งเข้ามาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันไหมนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือ interface ของเกม ROX นั่นเองนะครับผมโอเคฮะเรื่องแรกที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือเรื่องของมุมกล้องนะครับคือมันสามารถเล่นแบบ สาม ดี ได้เลยเห็นไหมฮะเห็นไหมนี่คือผมกำลังแบบปรับมุมให้ดูอยู่นะฮะว่าเอ้ยมันดูได้ทุกมุมเลยนะเออใครอยากจะเล่นมุมไหนก็คือแบบตามสบายตามสไตล์ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ชอบ สาม ดี เนี่ยก็สามารถปรับเป็น สองจุดห้า ดี ได้ด้วยนะกดตรงลูกตาด้านบนช่องแชทนะครับผมนี่เห็นไหมอ่าก็จะเป็นแบบ สองจุดห้า ดี ก็จะเป็นมุมด้านบนนิดนึงนะฮะแล้วก็หมุนรอบๆได้แบบนี้เลยฮะแล้วแต่ชอบเลยนะฮะโอเคฮะแล้วเรามาดูในส่วน interface กันนิดนึงนะครับผมเริ่มจากด้านล่างสุดเลยนะครับก็จะมีเรื่องของหลอดเลเวลกับหลอด job นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปกติเนาะอ่าก็จะมี level base level job อะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนด้านขวาล่างนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีนะครับ skill ต่างๆนะครับผมนี่มี buff มีอะไรต่างๆนะครับบาง skill เดี๋ยวผมไป test ให้ดูตอนที่ไปโจมตี monster ละกันนะครับผมแล้วก็สามารถสลับแถบได้ด้วยนะครับนี่ก็คือใส่ได้ skill ได้แปดช่องเลยครับเห็นไหมว่าเราสลับแถบตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีล็อกเป้าหมายด้วยนะครับโอเคฮะเราก็มาดูลูกศรด้านขวานิดนึงครับนี่เป็นช่องใส่คีย์ลัดนะครับผมก็สามารถใส่พวกเลือดนะครับ brew อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับหรือจะใส่ wing ไว้ใช้นะครับเป็นเหมือนช่องคีย์ลัดที่แบบใช้ของที่เราใช้บ่อยๆนะเออใส่เข้าไปนะครับอ่ะลูกศรด้านบนครับผมตรงนี้อ่ากางขึ้นมาครับก็จะมีเมนูอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่เป้ก่อนเลยครับเป้ก็คือกระเป๋าของเรานะครับผมก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับให้เราได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นช่องเก็บของทั้งหมดนะครับถ้าเกิดใครแบบว่าอยากให้มันจัดเรียงทันทีก็กดจัดเรียงทันทีได้เลยนะครับผมอ่า item ลัดก็คือเมื่อกี้ฮะที่เราใส่พวกคีย์ลัดเข้าไปนะครับผมอ่ะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ มีของใช้งานนะครับ มีวัสดุนะครับผมมีการ์ดต่างๆนะครับ ข้างบนก็จะมีพวกค่าเงินต่างๆที่เรามีด้วยนะครับผมอ่าส่วนข้างล่างก็จะเป็นเมนูแบบ ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีเรื่องสัตว์คี skill ตู้เสื้อผ้านะครับ การตั้งค่านะครับ life skill หรือว่ากิลอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผม ด้านบนก็จะมีแผนที่เป็นแบบ minimap ให้ดูนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนอะไรยังไงมันอยู่ตรงไหนนะฮะ เอ็น พี ซี ที่ซื้อของอยู่ตรงไหนตีบวกอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยครับ มี World Map ให้ดูด้วยฮะ นี่เห็นไหมโอ้โห มิดการ์ดช่างกว้างใหญ่เหลือเกินนะฮะปะปิดนะครับ อ่า ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมมีบอกหมด เอ็น พี ซี Monster ผู้เล่นอื่นที่ใกล้เคียงมีใครบ้างนะครับ คือค่อนข้างละเอียดเห็นไหมดูได้หมดเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีพวกเรื่องเมนูด้านบนอีกนะครับ ก็จะมีเป็นพวก Kingdom Pass นะครับผม มีเป็นพวก อ่า Reward ต่างๆนะครับผม ถ้าเราทำ quest เสร็จเช็คอินรายวันนะครับ รับของได้นะฮะ มี คาฟ้า วี ไอ พี ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ไว้ผมรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็จะมีสมุดคู่มือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุดแบบเหมือนปลดล็อก Achievement นะครับ มีการ์ด มีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือระบบเยอะมากนะครับผม มีแบบสอบถาม มีเติมเงิน มีอะไรพวกนี้ด้วยนะ เห็นไหมอ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบแพ็กเกจเติมเงินนะครับผม อ่ะ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีเรื่องของ quest นะครับ อ่า แล้วก็มีเรื่องปาร์ตี้นะครับผม สามารถสร้างปาร์ตี้ได้นะครับผม อ่า แล้วก็มี quest ต่างๆนะครับ สามารถดูได้ทางแถบด้านซ้ายได้เลยนะครับ อ่า เนาะ แล้วก็ซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อ่า ตัวละครของเรานะครับ สามารถกดดู status พื้นฐานได้นะครับผม มีหน้าหลักให้ดูนะครับผมว่ามีความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสามารถดูได้นะครับ มีเพื่อนสนิทอะไรต่างๆนะครับ stat point ครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจของเกมนี้เลยนะครับ คือการอัพ status ที่ดีนะครับ เราก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับ มีคลาสให้ดูนะครับผม แล้วก็แต่ละคลาสเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำแบบ เป็นสายนะครับ อย่างเช่นผมเลือกมาเป็น Merchant เนี่ย อ่ะ ก็คือจะมีเป็นแบบ สาย Berserk สาย Flexible หรือสาย Seni อะไรแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนทางเกมเขาแนะนำมานะครับ อ่า แล้วก็จะมีด้านซ้ายก็จะมีบอกว่า เฮ้ย Merchant เนี่ยเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม อ่ะ นะ โอเคฮะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ preset เนี่ย อันนี้จะเปิดตอนคลาสสองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเป็น Blacksmith ก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดตรงนี้ให้นั่นเองนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้า interface เนาะ อ่ะ มีขี่สัตว์ด้วยนะฮะ นี่ Move Speed ก็เพิ่มไปนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเน้นให้ดูมากๆก็คือระบบตู้เสื้อผ้าครับผม อ่า เกมของเราเนี่ยมันขาดการ ตกแต่งตัวละครไม่ได้ สายแฟชั่นถูกใจสิ่งนี้นะครับ อันนี้คือระบบการตกแต่งตัวละครตู้เสื้อผ้าของเรานั่นเองนะครับ ห้องแต่งตัวของเรานะครับ คือมันมีหลายส่วนมากๆนะครับ อ่ะ ส่วนหัวนะครับ มันก็เนี่ยฮะ มันก็จะสามารถลองใส่ดูได้นะครับ น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็มีบวก stat ด้านซ้ายเนี่ยสามารถดูได้นะครับ อ่า ก็จะมีบอกนะครับ ช่องทางการได้รับ ได้รับจากไหน บางอันครับ บางอันตีจาก เอ็ม วี พี ตกนะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นคราฟนะฮะ ดูได้เลยนะครับ อ่ะ มีส่วนตาด้วยนะฮะนี่ส่วนตาก็เฟี้ยวมากๆนี่หน้ากาก Goblin Leader อะไรอย่างนี้นะครับนี่เยอะมากๆครับนะก็สายแฟชั่นถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะฮะโอเคนะ ส่วนปากก็มีฮะเดี๋ยวผมขอถอดหน้ากากก่อนแล้วกันนะใส่แว่นไปก่อนอ่ะส่วนปากก็มีนะส่วนปาก เป็นแบบนี่เป็นจมูกก็ได้นะฮะเป็น pipe ก็ได้ครับนี่ pipe ของเอ็ดการ์อะไรอย่างนี้นะฮะปากกอบบินอะไรอย่างนี้นะครับโดนัท เอยจุกนม Orc Baby นะฮะมีหมดเลยนะครับแล้วแต่ที่เราแบบ craft มานะเนี่ยอย่าง pipe แบบนี้เห็นไหมก็ได้จาก เอ็ม วี พี นะครับอ่ะ มีชุดแต่งกายด้วยอันนี้เป็น costume นะ <laughs> โอ้โหน่ารักมากเออชุดแบบน่ารักน่ารักเยอะมากนะฮะนี่คือชุดผู้หญิงนะเออถ้าเราเล่นตัวผู้ชายก็จะมีชุดตัวละครของผู้ชายด้วยนะครับนี่ โอ้เซ็กซี่มากเลย นะจัดไปผมชอบชุดนี้นะตัวตลกนะครับแล้วก็มีส่วนหลังนะครับส่วนหลังก็เปลี่ยนได้ครับ อ่าจะเป็นแบบพวกล่มใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมไม่เปลี่ยน หรือว่าเราใส่อยู่แล้วนะ อ๋อมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอ่าส่วนหลังมันอยู่ข้างบนครับมันค่อยๆลอยลงมา เออ นี่มาละมาละมาช้านิดนึงมาช้านิดนึงนะครับนี่ นะอันนี้จะเป็นส่วน ส่วนหางนะครับนี่ก็จะมีหางเป็นหางจิ้งจอกแบบนี้นะฮะน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนทรงผมได้ครับอ่าที่เมื่อกี้เราสร้างตัวละครแล้วแบบว่าติดว่าแบบบางบางทรงผมเนี่ยมันล็อกอยู่นะครับเราก็ต้องมาปลดใน game เอานะฮะเนี่ยก็สามารถมาลองได้นะครับผมตรงนี้น่ารักมากนะแล้วก็มีโครงหน้าก็ปรับได้ก็จะเป็นเรื่องของลูกตาที่ตอนแรกเราสร้างตัวละครมันก็มีบางอันที่มันแบบว่า ล็อกอยู่นะครับผมบางสีที่มันยังล็อกอยู่ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับนี่ก็คืออ่าเรื่องของตู้เสื้อผ้าหรือว่าระบบแฟชั่นของ game นี้นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็ มัน stat มันไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับแฟชั่นนะก็จะเน้นเป็นแบบสายแฟชั่นมากกว่า stat อาจจะมีเพิ่มเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมโอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการโจมตี monster หรือว่าการต่อสู้กันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับในเรื่องของการต่อสู้กับ monster ต่างๆนะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ Prontera South Gate นะครับผมซึ่งมันก็มี monster ให้เราลองแบบลองตีลอง skill อยู่นะครับผมอ่ะโอเคฮะการต่อสู้นะครับของเราก็สามารถล็อกเป้าหมายนะครับแล้วก็เข้าไปทำการโจมตีแบบนี้ได้เลยครับผมเห็นไหมฮะว่ามันก็จะมี level base level job นะครับขึ้นที่บนหัวแล้วก็รวมถึงเซนีด้วยนะครับผมอ่าถ้าเรามาตีมาฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีโอกาส drop ของด้วยนะฮะอ่าเราลองใช้ skill หน่อย นี่ strike นะฮะ ลองดู card evolution นะครับอันนี้ buff นะครับ crazy raw แล้วก็นี่ครับ Midas touch นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น skill ของอ่า merchant คร่าวๆนะครับผมอ่าเนี่ยมีเลขคีด้วยนะใครชอบสายคีนะครับก็สามารถลองเล่นได้ครับผม นี่เป็นไง เดี๋ยวพอเลเวลเยอะๆนะครับก็จะมี dungeon บอสอะไรต่างๆให้ลงก็จะสนุกมากๆเลยนะครับในเรื่องของการต่อสู้หรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็มา preview ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเอ้ยการโจมตีมันเป็นแบบนี้นะ skill เป็นแบบนี้นะสามารถสลับแถบได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตอนโจมตีนั่นเองนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับผมที่ผมอยากมาพรีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับว่าตัว game เป็นยังไงมีอาชีพอะไรบ้างนะครับและช่วงนี้เขาก็มีกิจกรรมลงทะเบียนให้ด้วยนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆลองมาเล่นกันดูนะครับผมใกล้มากๆแล้วนะครับที่จะเป็น Open Beta นั่นเองนะครับผมอดใจรอกันอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โหตัวละครน่ารักมากเนี่ยดูดิโอ้ผมชอบมากเลยฮะเดี๋ยวรอเล่นครับ Open Beta เนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับผมโอเคฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ